ใช่
ใสปั๊บนุ่มปั๊บทันทีเลยนะคะแล้วก็ต่อจากนั้นนะคะก็จะไปอาบน้ำอืมไปอาบน้ำ
ใช่ ครับ เจลอาบน้ำครับ มีส่วนผสมของกรดอะมิโนโปรตีนของไข่มุกนะครับ ร่วมกับนะครับผลมะเขือเทศจากประเทศออสเตรเลียทำงานร่วมกันนะครับ
อ่า
ผิวสวยผิวใสนะครับเหมือนกินมะเขือเทศเป็นตันๆเลย
ค่ะ โอ้โหแหมพูดไปแล้วนะคะเอามาอาบเลยค่ะคุณกบค่ะอาบอาบปุ๊บท่านผู้ชมจะบอกเลยผิวเนี่ยใสทันที
ฮะ ใช่ ชโลมเลยครับ ครับ
หอมทันที
อ่า แล้วก็ไม่มีกลิ่นตัวด้วย
อ่า อ้าวตายแล้วที่สำคัญนะฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ขาวด้วย
ขาวด้วยครับ
อ่ะตบท้ายอีกอันหนึ่ง
ตบท้ายครับ The Perfect Body Glow Lotion นะครับโลชั่นที่ช่วยขจัดในเรื่องของความหยาบหยาบกร้านของผิวนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
รวมไปจนถึงขจัดสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอให้เนียนใสทั่วกันทั้งเรือนร่างด้วย
อ๋อเรียกว่าทาปุ๊บซึมปั๊บไม่ต้องกังวลใจนะคะสำหรับท่านไหนที่เรียกว่าทาแล้วเหนอะหนะ
ใช่ ครับ
สำหรับไอ้ตัว The Perfect Body Glow Lotion นี่ต้องบอกว่ามันสุดยอด
ครับ
เพราะว่านะคะท่านผู้ชมค่ะทาทีไรนะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นอะไรไม่รู้นะคะจะต้องมีคนเหลียวหันกลับมามองทันที
ฮะ ผมรู้ครับ
เพราะ
กลิ่นมันสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองครับ
ถูกต้องค่ะคุณกบคือมันมันธรรมชาตินะคะความหอมของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าดึงดูดทั้งเพศตรงข้ามและเพศเดียวกันได้จริงๆอ่า
อืม ครับ อ่าเขาจะต้องหันกลับมา เอ๊ะใช้กินน้ำหอมกลิ่นอะไรเนี่ย
อ่าเพราะฉะนั้นนะคะเซตอาบผิวสวยนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเป็นของท่านผู้ชมทันทีถ้าท่านผู้ชมนะคะสั่งซื้อตอนนี้เพราะราคาถูกมาก
ครับ
นะคะนี่ค่ะสามตัวนี้นะคะ
ครับ
ส่องกล้องมานะคะมันจะเหมือนกับมีน้ำอยู่ข้างในเลยนะ
ฮะ โอ้
เหมือนมีน้ำอยู่ในอันนี้เลยนะ
ครับ
อ่าเหมือนกับอ่าเรียกว่าปลาแหวกว่ายอยู่เลยเห็นปะ
โอ้โห ครับ โอ้โห
เป็นไงมันงามเสด็จเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะอยากสวยพริ้งเพลานะคะแล้วก็ได้กระเป๋าฟรี
ครับ ฮะ ครับ
ง่ายนิดเดียวเซ็ตอาบผิวสวยรอท่านผู้ชมอยู่ห้าใบนี้ค่ะท่านผู้ชมชมพูแดงม่วงเหลืองทองแล้วก็เขียวนั่นเองนะคะเป็นของท่านผู้ชมทันทีเซตนี้เพียง
ครับ เขียว สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
ราคาถูกต้องเหรอคุณกบ
ถูกต้องครับ
มันถูกมากเลยนะ
ถูกมากครับ
อ่ะท่านผู้ชมค่ะงั้นรีบไปผิวสวยกันดีกว่า สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเบอร์นี้เบอร์เดียวค่ะ
เก้าสิบเก้าบาท ครับ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้า ครับ
ค่ะเป็นไงสะใจยัง
ยังครับ
อ่ะท่านผู้ชมนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวมาสะใจนะคะช่วงหน้าเราจะมารับสายโฟนอินเพราะคุณกบเขาบอกยังไม่สะใจแต่ว่าที่สำคัญก่อนจะไปสายโฟนอินนะท่านผู้ชม
ครับ อ่า ฮะ
ขอประชาสัมพันธ์นิดนึง
อีกนิดนึงนะ
อ๋อเพราะว่ามีบางท่านบอกว่าโฟนอินมันโทรติดยากจริงเลย
ครับ
เออโทรเท่าไหร่นะโทรมาเป็นปีไม่ติดสักทีติดแต่คนเดิมๆ
เออ ครับ
เอาอย่างนี้
กดยังไงก็กดไม่ติดสักที
อ่ะเราก็เลยแบบว่าหาช่องทางให้
ครับ
ท่านผู้ชมท่านไหนอยากเมาส์ผ่านรายการเราเลยมีทีมงานค่ะ
ครับ อืม ครับ
ออกไปเมาส์ถึงบ้าน
โอ้โห ไม่ ไม่ต้องเมาส์ผ่านทางรายการแล้ว
ไม่ต้องก็คือ
ไปสัมภาษณ์กันถึงบ้านเลย
ผ่านรายการยังมีอยู่แต่ทีนี้บางทีมโทรไม่ติดสักทีไง
ฮะ ครับ
เราก็อยากเมาส์เหลือเกินอยากบอกเหลือเกินมันดีอย่างงี้มันโดนอย่างงี้อะไรอย่างงี้อ่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นโอกาสแล้วนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะ
อ๋อ ครับ อืม ครับ
อ่าก็คือเราเนี่ยไปถึงบ้านนะคะเพื่อที่จะไปสอบถามผู้ใช้จริงเห็นผลจริงเลยจะมีทีมงานไป
ฮะ อืม บุกไปถึงบ้านเลย
บุกไปถึงบ้าน
ครับ
ไปถามเลยมันดีจริงไหมใช้ตัวไหนอะไรยังไง
ฮะ อ๋อครับ แล้วสิทธิ์
อ่า
สิทธิ์เหมือนโฟนอินไหมฮะ
สิทธิ์เหมือนกันเลย
โอ้เหมือนโฟนอินทุกอย่างเลย
ถูกต้อง
ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองชิ้น
ถูกต้องแล้วแถมเจอหน้าด้วยนะ
โอ
อ๋ โฟนอินนี่ได้แต่ยินเสียงใช่ไหมอันนี้เราเจอหน้าเราเลย
ครับ โอ้โห
อ๋อนะคะ
งั้น คุณผู้ชมสนใจทำยังไงดีฮะ
โทรไปเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะโทรไปที่เบอร์
ครับ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้า
แล้วติดต่อฝ่ายโฆษณาประชาสัมพันธ์แน่นะคะจะเป็นผู้ที่ดูแลนะคะส่งทีมงาน
โฆษณาและประชาสัมพันธ์อืม ครับ
บุกไปถึงบ้านท่านผู้ชมท่านไหนนะคะอยากจะแบบ
อืม
นี่นะคะ
เมาอยากเมา
เมาส์กับเรานี่นะเขาเรียกว่าช่วงของไฮโซเมาส์
อืม ครับโอ้
อ่าท่านผู้ชมนะโทรมาเลย
ฮะ
อย่าลืมนะโฆษณาฝ่ายโฆษณาประชาสัมพันธ์
โอ้เท่านั้นยังไม่หมดนะคุณซาน
มีอีก
มีอีกครับเขาเรียกว่าครอบครัวของบาร์โคนี่นะครับหลายท่านเนี่ยทำธุรกิจ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วอยากจะเขาเรียกว่าเผยแพร่ธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
โดยใช้รายการไฮโซเพอร์เฟคเป็นสื่อกลาง
ค่ะ
นะครับสามารถทำได้แล้วนะครับตอนนี้
ทำไงอ่ะ
โอ้โหไม่ยากเลยครับ
อ๋อ
ติดต่อมาที่ฝ่ายโฆษณาและประชาสัมพันธ์ของบริษัทเราเช่นเช่นเดียวกันครับ
เหมือนกัน อ๋อเหมือนกับอย่างคุณกบกำลังจะบอกว่า
ฮะ
ถ้าเกิดว่ากำลังขายขนมอยู่เรารู้สึกว่าขนมเรานี่อร่อยมาก
อ่า โอ้แล้วอยากจะบอก
คือกินไปแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนใครแน่นอน
ใช่
มันมีเคล็ดลับของมันแต่ว่าไม่มีใครรู้อ่ะ
อืมครับ อืม
คือเราทำอร่อย
ฮะ
เราก็ขายได้ธรรมดาแต่ว่าจริงๆแล้วแหมเทคนิคของเรามันแตกต่างจากคนอื่นอ่ร่อยกว่าคนอื่น
ใช อ่า
ทำยังไงดี
ครับ
ง่ายนิดเดียวค่ะท่านผู้ชมประชาสัมพันธ์ค่ะเหมือนบาโคนี่ถ้าเราไม่ออกมาประชาสัมพันธ์ท่านผู้ชมก็ไม่สามารถรู้จักเรา
ฮะ อืม ฮะ ใช่
นะ
บางทีอาจจะขายได้แถวๆนั้นนะเพราะว่าย่านนั้นที่เขาอยู่เขาอาจจะรู้จักแต่ว่าคนทั่วประเทศไม่รู้จัก
อ๋อ อ่า ถ้าเราคิดว่าเรามีของดีเหมือนอย่างบาโคนี่มีของดีเราเอามาประชาสัมพันธ์ท่านผู้ชมก็ต้องนำสิ่งดีๆของท่านผู้ชมมาประชาสัมพันธ์ให้คนอื่นเขารู้เหมือนกัน
อ่า ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอยากจะประชาสัมพันธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนย
อ่า
ผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามนะคะที่ท่านผู้ชมกำลังทำอยู่นะคะยกเว้นเครื่องสำอางนะคะ
ครับ อ่า ครับ <laughs>
<laughs> เพราะเครื่องสำอางแปลว่าท่านนั้นจะต้องเป็นบาโคนี่ไปแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบขนม
ใช่ครับ อ่า
อ่าของชำร่วยอาหาร
อาหาร ครับ
อ่า
gift shop นะครับ
เอออะไรอย่างเงี้ยกิ๊บเกิบอะไรที่แบบว่ามันแปลกๆรองเท้านะคะร้านทำเล็บทำไมที่แบบมันแตกต่างดูเล็บซูซานสิฮะท่านผู้ชมคือผู้หญิงนี่นะคะ
อ่าทำผมทำเล็บอะไรอย่างเงี้ย ครับ ฮะ อืม ครับ
เสียเงินตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าค่ะแต่แต่ก็
ฮะ อืม
happy ค่ะ
ครับ
พอใจค่ะเพราะ
อืม มีความสุข
เสียตังค์แล้วสวย
<laughs>
มีความสุขนะคะท่านผู้ชมค่ะกับการที่เราแบบสวยขึ้นแน่นี่นะคะอย่างเราทำเล็บเนี่ยทำไมอุ้ยทำเล็บแล้วมันสวยจังอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาประชาสัมพันธ์ได้นะคะสามารถติดต่อไปได้นะคะที่ฝ่ายโฆษณาประชาสัมพันธ์เบอร์นี้ค่ะ
ฮะ ครับ อืมฮะ ฮะ ครับศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้าติดต่อฝ่ายโฆษณาและประชาสัมพันธ์ครับ
อ่า แน่เป็นไงนี่นะสะใจไหม
โอ้โห จุใจเลยครับ
แต่เท่านั้นไม่พอมีคนถามมาเยอะ
ฮะ อืม
ก่อนจะไปพูดสายโฟนอินเนี่ยขออีกนิดนึง
ครับ อีกนิดนึงเนาะสุดท้ายละ
เยอะนะช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยสุดท้ายแล้วนะ
ฮะ โอ้
ท่านผู้ชมบอกประชาสัมพันธ์อะไรเยอะท่านผู้ชมเรื่องมันเยอะนะคะอ่ะขอกันนิดนึงเพราะอันนี้ไม่พูดไม่ได้
<laughs> ครับ อ่ะ โดยเฉพาะตัวนี้เลยคุณซาน
มีคนบอกมาคุณสุสานพูดเร็วเร็วนะไอ้กระ
ครับ ฟังไม่ทันเลย
กระเป๋าเนี่ยไอ้กระเป๋าหนังแท้เนี่ย
รุ่น รุ่นเขาเรียกว่ารุ่นโควีเนี่ยมันเป็นยังไงคุณสมบัติเขาเป็นยังไง
อ้าว โอ้ แล้วมัน
หนังมันเป็นยังไงเปิด
มันต่างกันยังไงแล้วมันยังไงแบบไหนเอามาพูดกันช้าๆวันนี้นะคะ
อืม ครับ ให้ดูกันชัดๆเลย
วันนี้เป็นวันของโควี่แล้วกันเป็นวันของกระเป๋าอ่ะเมื่อกี้เป็นรุ่นมินิใช่ไหม
ครับ ครับ
ท่านไหนนะคะอยากได้รุ่นนี้เอาเอาทีละรุ่นแล้วกัน
ฮะ ทีละรุ่นนะครับ
อ่ะรุ่นนี้นะคะรุ่น medium
ครับ
นะนี่
เดี๋ยวรอสักครู่
นี่นี่นี่อ่ะรุ่น
ฮะ
medium อ่ะอ่ะรุ่น
ครับ
medium ให้ให้เห็นก่อนเลยรุ่น
อ่า
medium นี้นะคะท่านผู้ชมค่ะจะใหญ่ขึ้น
ฮะ โอ้โหนี่ใส่เครื่องสำอางได้เลยนะ
อ่า ใส่เครื่องสำอางได้นะคะแล้วก็
ครับโอ้พกพาไปไหนมาไหนได้
คุณผู้ชายนี่ก็สีดำได้
ครับ โอ้
เนี่ยนะ
สบายเลย
แล้วก็มีสีม่วงมีสามสี
ครับ อื
นี่ท่านผู้ชมค่ะมีสีม่วงเนี่ย
ม ฮะ
นะคะข้างในนะคะท่านผู้ชมมันจะใหญ่มากคือมันใส่เครื่องสำอางใส่อะไรได้จริงๆ
ครับ ใส่อะไรได้หลายชิ้นเลยนะเนี่ย
เนี่ย คือใหญ่
ครับ โอ
เนี่ยนะ
้
แล้วก็คือใส่เสร็จปุ๊บก็เวลาถือก็สะดวกอีก
ครับ ครับ หิ้วไปเลย
โยปุ๊บปับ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 อ่ะมีแจกฟรีด้วยนะ
อื ม ฟรีอีกโอ้
อ่ะ ท่านไหนนะคะที่อยากรู้ว่านะคะแจกฟรีเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะคะถ้าอดรนทนไม่ไหวก็โทรไปสอบถามเบอร์เราขึ้นให้ตลอดเวลา
ครับ
เราเราแจกฟรีนะ
อ่าแจกฟรีครับ
อ่าแจกฟรีแจกฟรีท่านผู้ชมฟรีฟรี
ครับ อ่า
อ่าไม่เสียตังค์ฟรีอ่า
ครับ <laughs> เน้นเลยนะฮะ
อ่านะ medium ของเรานะคะนี่นะคะอยากได้ฟรีโทรไปสอบถามได้ส่วนไอ้ตัว
ครับ ครับ มินิอ่า
มินินะคะก็เมื่อสักครู่บอกไปแล้วนะคะเซ็ตอ่ะผิวสวยฟรีไปเลยทีนี้มาดูอ่ะโควี่ของเราเอาตั้งแต่ใบเล็กเลย
ครับ ครับ โอ้โหโควี่ใบเล็กก่อนนะครับ
อ่าใบเล็กมา
โอ้ สวยจริงๆครับ
ท่านผู้ชมก็บอกขอสักวันเถอะคุณซูซานคืออยากรู้เห็นคุณซานพูดโควี่โควี่อ่ะ
ฮะ ครับ
วันนี้นะคะเป็นวันของกระเป๋าค่ะท่านผู้ชมค่ะกระเป๋าโควี่นะคะเพิ่งเปิดตัวก็นิดนึงแล้วกันนะคะเอาสีม่วงก่อนสี
ฮะ <chuckles> ครับ
in trend นี่ท่านผู้ชมเวลาเปิดเนี่ยเขาจะมีตัวตัวตัวเสียบเข้าไป
ฮะ อืม ครับ ครับ ตัวล็อกนะฮะ
อ่าตัวล็อกนะคะเสียบเข้าไปในนี้แล้วปุ่มนี้นะเราจะมีเขียนคำว่าบาโคนี่เพราะฉะนั้นถ้าของแท้แน่นอนต้องมีสลักนะคะ
ครับ โอ้
ก็คือเรียกว่าต้องมีตาสแตมป์ของบาโคนี่อยู่
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็นี่นะคะรูปกระเป๋าเนี่ยสายกระเป๋าเนี่ยนะคะเขาจะเป็นโซ่แล้วนะคะที่หนังคล้องกับโซ่เนี่ยนะคะเป็นหนังโควี่คือหนังแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น
อืม ครับ โอ้หนังแท้เลย
คุณภาพ คุณภาพนี่นะคะคือส่งออกแล้วก็มีห้อยนะคะนี่นะคะเป็นบาโคนี่เช่นเดียวกันนี่นะคะเห็นไหม
ครับ ฮะ อื ม โอ้โห
เราห้อยไว้หนังแท้นะอันนี้ก็หนังแท้
ครับ สวยมากๆเลยครับ
อ่าหนังแท้ค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะแล้วเราก็จะมีนะคะ
ฮะ
ประทับปั๊ม
ครับ
สแตมป์ลงไปนะคะบาโคนี่นี่นะคะบาโคนี่นี่แล้วหนังนะคะท่านผู้ชมยิ่งนี่เดี๋ยวซูซานจะทำให้ดู
ครับ โอ้โห ครับ ฮะ
ท่านผู้ชมดูหนังแท้เนี่ยเวลาที่เราจะพับจะยู่จะยี่เนี่ยมันจะไม่เป็นไร
ครับ ไม่เสียทรง
มันจะไม่เสียทรงมันจะกลับมาทรงเดิม
ครับ อ่า
นะคะคืออันนี้อันนี้คือคุณสมบัติของหนังแท้
ครับ และความนิ่มล่ะครับคุณซาน
โอ้โหความนิ่มเนี่ยไม่ต้องพูดถึงท่านผู้ชมมันพับได้อย่างเงี้ย
นิ่มมากเลยใช่ไหม ฮะ
ท่านผู้ชมคิดว่ามันนิ่มไหมล่ะ
ครับ
เนี่ย ถ้า
อ๋อ
ถ้าถ้าถ้าเรียกว่าหนังผสมหรือว่าไม่ใช่หนังแท้เนี่ยมันจะทำไม่ได้
ครับ ฮะ มันจะไม่คลายตัวนะ <chuckles> ฮะ
เนี่ย เห็นไหมแล้วคลายตัวออกมามันจะไม่มีรอยยับเห็นปะ
ใช่ โอ้ยหนังสวยจริงๆเลยครับ
อ่าเนี่ย อ่าแล้วมันทรงตัวกลับมาที่เดิมแล้วยิ่งใช้เนี่ยหนังแท้นะยิ่งใช้
ครับ
ยิ่งสวย
ยิ่งสวย
นี่แปลก
ผมรู้
อ่า
เหมือนกางเกงยีนคุณซัน
อ่า
ยิ่งใส่ยิ่งสวย
ถูกถูกเพราะว่า
โอ้โฮเหมือนกันเลย
คือถ้าเกิดในเรื่องของของการอ่าใช้อย่างกางเกงยีนคือเขาใช้ทอถูกไหมมันเหมือนถักทอเงี้ยมันก็จะแบบมีความหนาแน่น
ครับ อา ครับ ครับ
ยิ่งสีมันก็จะค่อยๆออกมาทีละนิดในการความหนา
ใช่ ครับ
แต่อันเนี้ยหนังเนี่ยก็คือมันเอามาจากหนังสัตว์เลย
ครับ
นะคะหนังบาโคนี่โควีของเราเนี่ยมันก็คือเป็นหนังแท้ที่เป็นคุณภาพส่งออก
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะพับจะอย่างเงี้ยอุ้ยเราจะแบบมัดมัดไปนะเอาไว้ม้วนๆอยู่ในกระเป๋าอ่ะพอออกมาอ่ะ
ครับ <chuckles> โอ้โฮ
ทรงตัวเหมือนเดิม
ครับ แต่ผมรู้นะ
แต่ มันคือกระเป๋าตังค์นะอย่าเข้าใจผิด
ครับ ครับ ลูกค้าที่ใช้กระเป๋ารุ่นนี้นะ จะไม่มีวันได้พับกระเป๋าเลย
ฮะ ทำไม
มันจะหนาอยู่ตลอดเวลา
เพราะ เงินมันเยอะ
เงินมันเต็มครับ <chuckles>
<laughs> อันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเนี่ยคือกระเป๋าเงินแต่ที่เรามาคล้องเนี่ยท่านผู้ชมคือมันเอาออกได้นี่
ครับ อ๋อ เอาออกได้นะครับ
มันเอาออกได้ท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวซูซานจะเปิดให้ดู
ครับ เออ
นี่การเปิดนะคะท่านผู้ชม
ครับเปิดยากไหมครับ?
ไม่ยากดึงออกมา
อ๋อดึงออกมาง่าย
แล้วก็อันนี้เราก็ล็อกเข้าไปมันจะมีรูล็อกเข้าไปนะคะแล้วเราเปิดออกมา
ๆเลย ครับ อืมครับ ดึงออกมาปุ๊บ
นี่คือกระเป๋าตังค์นี่เราเปิดออกมาเราจะใส่เหรียญใส่อะไรเราก็ใส่ในนี้แล้วเสร็จปุ๊บเราเปิดนะคะใส่เป็นพวกบัตรเคดงเครดิตนี่
ครับ โอ้ ครับ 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 อืมมีช่องใส่บัตรเครดิตโอ
นี่อยู่ในนี้ แล้วก็มีอีกล็อกหนึ่งสองล็อก้ สองล็อก
ใส่แบงค์พัน แบงค์ห้าร้อยโอ้โฮ
อ่านะคะแบงค์หมื่นมีไหมแบงค์หมื่นนะ
ไม่มี <chuckles>
<laughs> แบงค์หมื่นก็เอาเป็นของนี่นะคะท่านผู้ชมแล้วตัวล็อกเขาจะอยู่ตรงนี้นี่ท่านผู้ชมมาดูตรงนี้ตัวล็อก
ครับ ครับ อ๋อ ปลดล็อกได้
นี่ปลดล็อก
ครับอ๋อ
นี่ถ้าเราปลดล็อกนะคะท่านผู้ชมเนี่ยปลดออกมันก็จะเป็นกระเป๋าที่มันไม่มีสาย
ครับ ครับ
ก็คือกระเป๋าตังค์
อ๋อ ง่าย ๆ เลย
ง่ายๆแล้วพอเวลาเราจะเดินไปเที่ยวไหนเนี่ยเราไม่อยากถือกระเป๋าใบใหญ่เราก็เอาสายมาล็อก
ครับ ครับ
อ่า
เพื่อจะได้สะพายได้ หิ้วได้
ถูกต้อง
อ๋อ
นี่เดี๋ยวนะคะมันคือกระเป๋าเงินนะคะกระเป๋าใส่สตังค์อะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สะดวกสบายจริงๆ ครับ อาแต่ว่ามี สอง ดีไซน์ในตัวเดียวกัน
ใช่แล้วที่สำคัญอยากจะบอกท่านผู้ชมอย่างอะไรรู้ไหมคะกระเป๋าตังค์เนี่ยนะท่านผู้ชมเขาเรียกว่านะมันเป็นคือมันเป็นพลังอะ
นะครับ ครับ ครับ
ท่านผู้ชมถ้าสามารถพอซื้อได้เนี่ยซื้อของแท้
อืม
เพราะมันเป็นพลังทำให้เราเก็บเงินได้ดี
ครับ
นะแล้วก็ที่สำคัญนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ซูซานจะบอก เราเอามาทำพิธีพร้อมกันก็ได้นะ
โอ้โฮ โอ้โฮ พรุ่งนี้วันอะไรเอ่ย?
พรุ่งนี้เนี่ยประมาณห้าโมงสามสิบสามนาทีพรุ่งนี้เขาเรียกว่าเป็นวันไหว้พระจันทร์
ครับ โอ
แล้วก็เป็นวันที่ใครที่อยากร่ำรวยแล้วมีเงินมีทองเต็มกระเป๋าเนี่ยมาทำพิธีพร้อมกันในรายการก็ได้
้ ครับ อืม ครับโอ้
เพราะว่ารายการเรายังไม่จบมันห้าโมงห้าสามสิบสามนาทีไง
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะทำตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปทำต่อนะเดี๋ยวจะบอกว่าจะต้องทำยังไง
อ๋อ ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะเวลาสะพายขออนุญาตยืนสะพายมันสะพายอย่างนี้ได้
ครับ อ๋อ ครับ
อย่างนี้แล้วก็สะพายอย่างนี้ได้
อืม ครับ
อย่างนี้
อ้อ
นี่เห็นไหม
ครับ
คือไปไหนมาไหนสะดวกแต่ถ้าเกิดว่าอุ๊ยมันอันนี้ใช่ไหม
ครับ ยาวไป
มันยาวไปเราเราอยากอีกดีไซน์หนึ่งเหมือนให้มีกระเป๋าหลายๆใบอ่ะง่ายนิดเดียวท่านผู้ชม
ทำไงดีครับ? ครับ อ๋อทำได้อีกเหมือนกัน
ดูที่ซูซานทำนะคะโซ่นี่โซ่นะท่านผู้ชมม้วนอย่างนี้
ครับ ครับ
ม้วน
อา
นี่ ปึ๊บเข้ามา
สอดเข้าไป
แล้วก็เอานี้สอด
ครับ
นี่ เป็นไง
อ้อ
นี่ อีกใบหนึ่ง
โอ้โฮ
เป็นไง
เหมือนเล่นกลเลยนะเนี่ย
อ๋อท่านผู้ชมขาคือมัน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 ดีไซน์มันสวยและที่สำคัญคือมันเป็นหนังแท้
<laughs> ครับ มันเหมือนมีสามใบในใบเดียวกันเลยเนาะ
ถูกต้องนะคะมันคือแล้วที่สำคัญคือดูสิท่านผู้ชมบาโกนี่โควีไม่เสียทรงเลยนะคะแล้วก็
ฮะ ครับ ไม่ยับนะครับไม่มีรอยนะฮะ
หนังแท้จริงๆนี่คือสีม่วงนะคะม่วงแล้วก็มี
ครับ
two-tone ก็คือม่วงอ่อน
ครับ
นะสำหรับใบที่หนึ่ง
ฮะ
ส่วนใบที่สองนะคะเหมือนกันเลย
สีชมพูฟ้า
คุณสมบัตินะคะโซ่เซอร์อะไรเหมือนกันแต่เป็นสีชมพูฟ้าเป็นสี
ครับ อ่า
in trend ที่เป็นอะไรก็ไม่รู้อะผู้หญิงเนี่ยชอบมาก
ครับ นั่นน่ะสิครับ
สีชมพูฟ้าเนี่ย
โอ้โหคุณซานเข้ากับชุดคุณซานมากเลย
นี่ ท่านผู้ชมค่ะ ถูกต้องถูกต้องท่านผู้ชมทุกอย่างเหมือนกันนะคะที่ใส่น้ำบ่งน้ำบัตรนะคะ
ฮะ อ่า
แล้วก็นี่นะคะเวลาเสียบเราเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วอ่ะเนี่ยนะคะตัวห้อยบาโคนี่ก็สีฟ้าอ่ะแล้วแล้วดู
ครับ ครับ อืมเห็นไหมเข้าชุดกันเลย
ชมพู